ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการสับฟากนะครับ หรือที่คนม้งเขาเอาไปทำเป็นฝาบ้านนะครับปิดข้างบ้านนะครับ พอดีมีโอกาสได้ไปที่เขาค้อเพชรบูรณ์นะครับมี หมู่บ้านม้งเยอะนะครับแล้วก็พอดีพี่สะใภ้ก็เป็นคนม้งนะครับก็เลยได้มีโอกาสไปลองทำนะครับก็เลยเอามา ทำเป็นที่เก็บของนะครับในฟาร์มของเรานะครับเอาไว้เก็บเครื่องสูบน้ำกับที่ฉีดยาครับมาดูการวิธีสับกันเลยครับผม ครับอย่างอันดับแรกเราก็เอาตาไม้ออกก่อนนะครับ นี่ครับแล้วก็ฟันเอาตาไม้ออก เวลาเลือกไม้ที่สับแนะนำให้เอาไม้สดนะครับไม้สดจะสับ ง่ายกว่าไม้ที่แห้งแล้วนะครับไม้แห้งแล้วจะเหนียวนะครับ ทำอย่างนี้นะครับ ยิ่งปลายไม้ก็จะสับง่ายนะครับถ้าโคนไม้ก็จะสับยากกว่านะครับบางคนก็ถนัดใช้ขวานอันนี้ผมก็เลือกใช้เป็นมีดม้งนะครับที่ได้มาจากหมู่บ้านเจ็กน้อยนะครับ นี่ครับไปดูวิธีการสับกันนะครับ เวลาสับนะครับเราก็จะสับกันตรงตาเนี่ยนะครับ ตรงป้องเขานะครับเนี่ยครับสับอย่างนี้ครับ เห็นพวกพี่ๆเขาบอกว่ายิ่งสับละเอียดยิ่งดีนะครับมันก็จะยิ่งเหนียวครับ ถ้าทำดีๆแล้วก่อ ไฟข้างในนะครับอยู่ได้เป็นถึง10 ปีนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่พี่เข้ามาแล้วก็ลองเอาไปใช้ได้นะครับอันนี้ ผมมาถ่ายเอาเป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับว่าเราเคยทำอะไรบ้างนะครับเอาไว้ดูตอนแก่ สำหรับเพื่อนๆที่พี่เข้ามาแล้วถ้ามองเห็นดูแล้วว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ฟาร์มซีเฮ้าส์ดีไซน์ของเราด้วยนะครับเราก็จะพาไปดูสถานที่ต่างๆแล้วก็พาให้ความรู้ต่างๆครับ ทำกันอย่างนี้นะครับ เราก็วัดไม้ตามที่เราต้องการนะครับ นี่ก็ อันนี้ไม้พ่อผมเป็นคนตัดมานะครับ นี่ผมก็มาสับนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าขวานก็จะทำให้มือเราไม่โดนไม้นะครับก็จะดีกว่านี้นะครับ แต่คนถนัดผมก็ถนัดขวานมากกว่าแต่ขวานอันนี้พ่อกำลังนับอยู่นะครับ ส่วนมากคนม้งนะครับเขาจะใช้หรือพวกชาวเขาเขาก็จะใช้ วิธีแบบนี้นะครับ ใช้ไม้ไผ่มาทำบ้านครับเย็นดีนะครับ ถ้าลองไปอยู่ก็เย็นดีผมก็ว่างๆก็ว่าจะทำ บ้านม้งไว้สักหลังอยู่นะครับ มีโอกาสมีเวลาว่างก็ว่าจะทำอยู่นะครับ อันนี้แต่เราเอาอันนี้มาทำที่เก็บของนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ไปตอนนั้นพี่ชายกับพี่สาวเปิดโอกาสให้ไปร่วมแสดงกับ พวกนักแสดงม้งนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะครับ ที่ได้รู้จักนะครับ ไปเนี่ยก็รู้จักแค่ไม่กี่คำนะครับ รู้จักแค่คำว่า1 2 3เรียกว่าไงครับเขาก็เรียก T O P นะครับ เวลาที่เขาใช้ในกองถ่ายนะครับ ส่วนแล้วที่เหลือก็รู้แต่ยกแก้วเม่งๆกันอย่างเดียวนะครับ ส่วนอย่างอื่นเขาว่าอะไรเราก็ไม่รู้นะครับ ประสบการณ์ชีวิตนะครับ ถ้าเราไม่ได้ไปเราไม่ได้ไปอยู่ เราไม่ได้ไปเห็นเราก็จะไม่รู้นะครับ ประสบการณ์พวกนี้ นี่เราก็เอามาใช้นะครับ ในรายในส่วนเราได้ครับสับอย่างนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆก็ถ้ามีไม้ไผ่ก็มาทำแบบผมได้นะครับ ประหยัดต้นทุนไปเยอะนะครับ แล้วก็อยู่ได้นานนะครับทำดีๆ ไม่ต้องใช้ยากันปลวกนะครับ แค่จุดไฟอยู่ด้านในนะครับ อยู่ได้เป็น10 ปีนะครับ เย็นนี้ด้วยนะครับ แล้วก็หันด้านนะครับ ใกล้จะเสร็จเลยนะครับ ด้านนี้ ไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวเขาเจ็บนะครับ ยิ่งละเอียดยิ่งดีครับ สับตรงข้อนะครับหรือตรงป้องเขาเขาก็จะลามเองนะครับ แต่ถ้าตรงไหนยังละเอียดไม่พอเราก็สับซ้ำได้อีกนะครับ แล้วแต่เราเลือกความละเอียดนะครับ บางคนก็เลือก ครึ่งเซนบางคนก็เลือกเซนนึงนะครับ แต่ ยิ่งละเอียดยิ่งดีนะครับ บางคนก็เอาไปแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ ให้ไม้ไผ่มันเน่าเพื่อกันปลวกนะครับ แต่นี้เรารีบนะครับ เราก็จะตากให้แห้งเราก็จะใช้เลยนะครับ เพราะเราทำแค่ชั่วคราวเฉยนะครับ หรือทำเป็นที่นั่งก็ได้นะครับทำเก้าอี้อะไรก็ได้ครับ ไม่ใช่แค่ทำเป็นฝาอย่างเดียวนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าภาษาม้งเขาเรียกว่าอะไรแต่ภาษาไทยเขาเรียกว่าสับฟากนะครับเห็นตาเขาเคยบอก ถ้าเป็นแถวเขกน้อยเขาก็จะเลือกเอาเป็นใบค้อนะครับมุงหลังคานะครับ บางคนก็ใช้เป็นยะคานะครับ แต่ใบค้อจะทนดีนะครับ แล้วก็สับ ข้อเขาออกนะครับ เพื่อเวลาเราเอาไปแปะก็ได้ติดง่ายนะครับ ระวังไม้ไผ่บาดด้วยนะครับ ถ้าไม่ใส่ถุงมือ ดีไม่ดีก็อาจจะทำเป็นบ้านไม้ไผ่สักหลังนะครับ ถ้ามีเวลามีโอกาส เย็นดีนะครับประหยัดต้นทุนหน่อยงบไม่บานปลายนะครับ งบใช้งบน้อยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วหนึ่งอันก็จะหน้าตาออกเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นคล้ายๆไม้กระดานนะครับ ครับ ก็เสร็จหนึ่งอันนะครับ ครับ หากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มีข้อสงสัยก็ทักเข้ามาถามได้นะครับ ว่าทำอะไรยังไงนะครับ สำหรับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ฟาร์มซีเฮ้าส์ดีไซน์ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ